สวยนะคะ
ค่ะขอบ
ใช่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวยสมชื่อค่ะ
สวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ
อ่าถูกต้องเราทักถูกคนและอาจารย์สวย
อาจารย์สวย
วันนี้คุณผู้ชมขาต้องบอกว่าอาจารย์สวยเนี่ยนะเป็นอีกหนึ่งตัวอย่างนะคะ ของคนที่พลิกชีวิตตัวเอง อาจารย์สวยนี่เริ่มต้นจากการเป็นไม่ใช่แม่ค้าออนไลน์นะแม่ค้าริมถนน
ค่ะ ค่ะ
ใช่ค่ะ
อืม
ตอนนั้นขายอะไรยังไงบ้างคะ
ตอนนั้นก็คือขายแซนด์วิชค่ะ แล้วก็ต้องตื่นตีสามทุกวันมาตั้งร้าน
อืม
ริมแผงลอยริมทางเดินใกล้ๆ
โอ้โฮ
บี ที เอส อย่างเงี้ยค่ะ
ตอน
ค่ะ
ทุกวัน
นั้นนั่นกี่ปีมาแล้วฮะ
ประมาณ สามถึงสี่ ปีที่แล้ว
อาจารย์สวยมีรายได้เท่าไหร่จากการขายแซนด์วิช
วันหนึ่งตกประมาณ สามร้อยถึงห้าร้อย บาท
แต่ปัจจุบันที่บอกว่าชีวิตเธอพลิกผันขึ้นมานั่นก็คือเธอเปลี่ยนจากแม่ค้าริมถนนขายแซนด์วิชปัจจุบันเนี่ยมาดูแลในเรื่องของโลกออนไลน์เป็นอาจารย์สอนโลกออนไลน์รายได้ปัจจุบันนี้ต่อเดือนประมาณเท่าไหร่ฮะ
ค่ะ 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 อือฮึ
ก็เจ็ดหลักแล้วค่ะ
โอ้โฮ
คุณพระ
อื้อฮือ
โอ้โหอย่าให้บอกว่าหลักนี่มันมันต้นต้นหรืออะไรนะอ้าว
<laughs>
ค่ะ
ความพลิกผันนี่มันเกิดจากการที่บอกว่าก้าวเข้ามาสู่โลกไอทีทั้งทั้งที่ตัวเองเนี่ยไม่มีพื้นฐานอะไรเลย
ไม่เป็นเลยใช่
อืม
วันนี้อยากจะมาให้กำลังใจทางบ้านเลยที่บอกว่า
เลย
เฮ้ย ฉันทำไม่ได้หรอก ฉันไม่เก่ง วันแรกสวยก็ทำไม่เป็น
ค่ะ
เข้าสู่วงการวันแรกเนี่ย คอมพิวเตอร์เนี่ยดึงปลั๊กเลยนะ คือแบบไม่มีความรู้เลย
<chuckles> เออ
อ๋อจะปิดเครื่องใช้ดึงปลั๊ก
แล้วก็มาเรียนอ่าถูกต้อง
อะไรอะ
เอา
shutdown shutdown
เออๆ
ค่ะ
ๆๆ
แล้วก็เข้ามาเรียนก็คือมันเกิดจากวันหนึ่งฝนมันตก แล้วแซนด์วิชเราขายไม่ได้
ค่ะ
คราวนี้เราก็เลยไป search ดู เฮ้ย เขาสมัยนี้ไม่ต้องตั้งหน้าร้านนี่ เขาไปขายบนโลกออนไลน์
อืม
เขาไปเปิดเพจหน้าร้านเสมือน
อืม
แล้วถ้าเราขายเป็นเราก็จะมีคน คนไทยเนี่ยเล่น Facebook วันหนึ่งห้าหกสิบล้านคน ส่วนก็เลยเริ่มจับจุดได้แล้วก็ไปเรียนค่ะ
ค่ะ
เรียนประมาณ สาม ปีที่แล้ว เริ่มเรียนมาปีแรกเนี่ย เริ่มขายได้เดือนหนึ่งเป็นหลักหมื่นชิ้นละ คราวนี้ก็เลยเริ่มมีลายสินค้ามากขึ้น ไม่ได้ขายแค่แซนด์วิชละ
โอเค
เริ่มขายอาหารเสริมขายหลายๆอย่าง
ค่ะ
จนทุกวันนี้เดือนหนึ่งมียอดขายเฉลี่ยเดือนหนึ่งประมาณ สามแสน ชิ้น
มีทั้งสินค้าของตัวเองด้วย
ใช่ค่ะ
แต่ในขณะเดียวกันก็เป็นอาจารย์ที่สอน
ถูกต้อง
ให้โอกาสแม่ค้าออนไลน์รายใหม่ๆด้วย
โอ้โฮ
ก็คือในยุคโควิดแบบนี้ค่ะ หลายคนทักเข้ามาผู้ประกอบการ
ค่ะ
หรือบางคนเป็นพนักงานประจำบอกเจอผลกระทบ
ค่ะ
แล้วไม่รู้จะไปยังไงละ เพราะว่า
เออ
ทำเลที่มีก็คือเสียค่าเช่าร้านแต่ไม่มีคนเดิน
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเปิดเป็นคอร์สพิเศษในช่วงโควิด
ค่ะ
เผื่อบางคนเนี่ยเขาไม่มีสินค้าอ่ะเขามาขายสินค้าเดียวกับเราก็ได้
อืม
หรือบางคนมีสินค้าอยู่แล้ว เขาจะได้มาเอาวิชาเผื่อไปต่อยอด
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเปิดเป็นคอร์ส
หนึ่งในนั้นคือปิ่นเลยค่ะ ปิดร้านอาหาร
อ่า
อาหารสุขภาพไปในช่วงโควิดแรกเลยใช่
ในช่วงโควิดค่ะ ดีเลย เดี๋ยวจะได้มาเรียน เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อมีความรู้เราจะเริ่มเห็นว่าช่องทางออนไลน์จริงๆมันใหญ่มาก มีคนอยู่ในนั้นหลายสิบล้านคน
อืม
เออเพราะเราเนี่ยถ้ามองด้วยสายตาเรานะปิ่น
ค่ะ ค่ะ
ช่องทางในโลกออนไลน์สำหรับพี่ท็อปนะพี่ท็อปก็รู้จักแต่
ค่ะ
ไอ จี กับ Facebook น้องปิ่นล่ะ
ค่ะ น้องปิ่นก็รู้จักพอๆกันเพียงแต่ว่าอย่างในช่วงที่
<laughs> ไม่เคยเอาไปขายใช่ไหมเคยขายบน Facebook ไหมคะ
คือ เคยค่ะแต่ว่าทำเองไม่เป็นก็ต้องไปจ้าง
อ่าต้อง
เออ
คนเขามาทำอีกซึ่งค่าใช้จ่ายก็ต่อเดือนก็จะเพิ่มขึ้นไปอีก
จ้าง สูง ใช่สวยแนะนำว่าอย่างนั้นคือเหมือนมือปืนรับจ้างนะแต่ถ้าเรารู้เองทำเองเราจะเข้าใจลูกค้าเราแล้วมันจะโตได้มากกว่าค่ะ
ใช่ ใช่ ค่ะ ค่ะ
อืมตลาดและโลกออนไลน์มันไม่ได้มีแพลตฟอร์มเท่าที่เราสองคนนี้รู้
ใช่ค่ะจริงๆมีเครื่องมือเยอะบางคนเนี่ยอย่างตัวอย่าง
ค่ะ อือฮึ
TikTok Marketing ก็ได้ค่ะ
ค่ะ
บางคลิปวิดีโอที่สวยโพสต์เนี่ยมีคนวิว สิบสามจุดแปด ล้าน เข้ามาเรียนรู้ได้สวยจะมีเปิดทั้งหมด หก วัน หก วิชา
ค่ะ
เรียนเนี่ยก็คืออยู่ที่บ้านก็เรียนได้ใช้มือถือเครื่องเดียวเรียนผ่านอินเทอร์เน็ตนะคะ
อือฮึ
ผ่านโปรแกรม
ค่ะ
Zoom จะมีการเรียนตั้งแต่การสร้างเพจก่อน
ค่ะ
ใน Facebook เรียนการยิง
ค่ะ
ad โฆษณาทำยังไงให้คนเห็นโฆษณาเรา เรียนสินค้าน่าขาย
อืม
เรียนการขายบน ไอ จี เรียนการขายบน TikTok นะคะ แล้วก็เรียนการแต่งภาพ
อืม อืม
เรียกว่าเต็มที่เลย หกวันหกวิชาใช่
แต่งภาพด้วย อืม
น้องสวยแล้วถ้าพี่เป็นลูกศิษย์ที่ช้าแล้วก็เออซ้ำอีกทีเถอะค่ะอะไรอีก
เออ
ได้เรียนไม่ทันมีคลิปย้อนหลังให้อ่านะคะ
นั่น
แล้วก็สามารถเข้าเรียนซ้ำได้ เพราะว่าคอร์สเรียนเนี่ยพิเศษสำหรับรายการนี้จากปกติเก้าพันแปดร้อย
อืม ค่ะ
อ่าในหก
ค่ะ
วิชานะ
ค่ะ
วันนี้เรียนเหมือนเดิมเป๊ะเลยเหลือ เก้าสิบแปด บาท ให้ หนึ่งร้อย คนแต่หนึ่งร้อยคนสำหรับคนที่โทรมาตอนนี้เลยนะคะ
หนึ่งร้อยคน
สวยมีของขวัญให้ด้วย
ค่ะ
เป็นหนังสือออนไลน์ ซึ่งถอดบทเรียนแม่ค้ารุ่นพี่เขาจะมาบอกว่าเขาทำอะไรแล้วพลาดทำอะไรแล้วดี
อ๋อ
โทรเข้ามาเลยนะคะ ที่เบอร์ ศูนย์ สอง หนึ่ง หนึ่ง สี่ สาม ห้า สาม ห้า หรือ ไลน์ แอดก็ได้นะคะ อย่าลืมเครื่องหมายแอด เอ เอส เก้าแปด สำหรับ หนึ่งร้อย ท่านแรกได้ราคาแค่ เก้าสิบแปด บาทต่อ หก วิชาเลย แล้วก็ที่สำคัญได้ อีบุ๊กกลับบ้านด้วยค่ะ
นักเรียนของอาจารย์สวยนะคะที่ <coughs> อายุเยอะสุดเท่าไหร่ฮะ
แปดสิบห้า ค่ะ
นี
โอ้ยอ่ย่างนั้นฉันก็คือเด็ก
ไง
สบาย <laughs> ใช่
สาวเลยอะเฟรชชี่เลยอะ
ดิฉันก็สะพรั่งเลย
ใช่ใช่
โอ้โห
สะพรั่งเลย มีตั้งแต่ สิบ กว่าจนถึง แปดสิบ กว่า ที่นี่ไม่จำกัดวัย
ค่ะ
ไม่จำกัดอายุ ไม่จำเป็นต้องมีความรู้เพราะสวยมองว่าถ้าไม่เริ่มก็เริ่มเลย
อืม
เรียนช้าหน่อยดีกว่าไม่ได้เริ่ม
อืม
โอ้
อืม
เพราะสุดท้ายออนไลน์มันจะไม่ใช่ทางเลือกอะมันคือทางรอดในยุคนี้
โห วันนี้ต้องขอบคุณอาจารย์สวยมากๆเลยค่
ยินดีมากขอบคุณมากๆนะ
ข
ะ
คะขอบคุณ
อบพระคุณมากเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สนับสนุนโดยสถาบันดนตรี เค พี เอ็น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าหนึ่งแอปนะคะที่มีบทบาทต่อชีวิตของเรามากที่สุดก็คือแอปเกี่ยวกับเรื่องของการจองคิว
ใช่แล้ว
ต้องบอกว่าในยุคสมัยนี้เนี่ยนะคะ
ค่ะ
วัยลุงวัยป้าก็คือเอ่อวัยรุ่นรุ่นใหญ่เนี่ยจะต้องมีความเปิดใจ
อือฮึ ค่ะ ใช
ต้องก่ล้าที่จะเรียนรู้เทคโนโลยีต้องกล้าที่จะเรียนรู้แอปพลิเคชันอะไรต่างๆในชีวิต
ค่ะค่ะ
น้องปิ่นเองนี่เป็นไงในโทรศัพท์มีแอปอะไรต่างๆนี่เยอะไหมคะ
เต็มไปหมดเลยค่ะไถไถไถมาเต็มไปหมดแต่ที่ใช้จริงๆก็ก็มีอยู่ไม่กี่อันเท่าไหร่
ก็อาจจะเป็นช่วงของโควิดนะมันบังคับให้เราเนี่ยต้องไม่ออกไปมีปฏิสัมพันธ์กับสังคมข้างนอก
ใช่ ค่ะ
อยู่กับที่แล้วจัดการใช้โทรศัพท์มือถือไปจองเรื่องต่างๆคิวต่างๆเพราะฉะนั้นตอนนี้ต้องบอกว่าหนึ่งแอปนะคะที่มีบทบาทต่อชีวิตของเรามากที่สุดก็คือแอปเกี่ยวกับเรื่องของการจองคิว
ค่ะ ใช่ ค่ะ ใช่แล้ว
อ่าน้องปิ่นเคยได้ยินไหม แอปนี้สำคัญเลยแหละโอ้ยหลาย ๆ คนรู้จักแล้วก็จองไปตั้งแต่เรื่องสุขภาพไปยันกินข้าวหาความสุข entertainment ต่าง ๆ เลยนะ
ค่ะ
ตอนนี้อยู่กับเจ้าของแอปแล้วนะคะ คุณโจ้รังสรรค์พรหมประสิทธิ์ ซี อี โอ ผู้ก่อตั้งบริษัท QueQ ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะแอป
สวัสดีครับผมครับ
QueQ นี่เป็นยังไงนะคะ
ก็จริงๆ QueQ นี่จุดเริ่มต้นนะครับเราทำระบบเพื่อไปจองร้านอาหาร
ค่ะ จองคิวนั่นเอง
จองคิวร้านอาหารก่อนนะครับ
ค่ะ
เป็นที่แรกร้านที่แบบเราเอ่อดังมากๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ที่ต้องรอกันเป็นชั่วโมงชั่วโมง
อ
อย่างตอนืนี้มีร้านเนื้อย่างร้านหนึ่งเพิ่งมาจากญี่ปุ่นเงี้ยครับรอกันเป็น
ม
อ๋อ
ชั่วโมงเหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็ใช้แอปพลิเคชันแทนที่เราจะไปยืนใช่ไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
ใช้แอปเนี่ยไปต่อคิวแทนเราเราก็ไปเดินช้อปปิ้งก่อนได้
อืม
เริ่มต้นจากจุดเนี้ยนะครับ
ค่ะ
แล้วเราก็ขยายความไปทำเอ่อฝั่งโรงพยาบาลนะครับ ไปทำแบบคิวของภาครัฐนะครับ
ค่ะ
แม้กระทั่งแบบเอ่อค่ายมือถือก็ใช้แอปพลิเคชันเรานะครับ
ค่ะ อ่า
แล้วก็พอมันขยับมาช่วงนี้มันก็เลยกลายเป็นว่าขยายความมันใหญ่ขึ้น
จริง
ค่ะ
ไปทำในจุดต่างๆที่มันใหญ่ขึ้น
ค่ะ
คือนั่งอยู่กับบ้านก็จองคิวได้ใช่ไหมคะ
เอ่อแล้วแต่
จะอยู่จะอยู่ตรงไหนก็จองคิวได้
แล้วแต่สถานที่ครับ อย่างเอ่อถ้าร้านอาหารเนี่ยลักษณะของการเข้าคิวเนี่ยเอาจริงๆร้านที่ที่มาใช้อยู่บน
อ๋อ
QueQ ครับไม่ใช่ร้านที่แบบเปิดให้จองโต๊ะล่วงหน้า
อืม อ๋
อืม
ปกติก็คือเราต้อง
อ
ต้องไปยืน
ไป ยืนรับบัตรคิวหน้าร้าน
หน้าร้านค่ะ
เราก็เลยทำแอปพลิเคชันที่มันเหมือนกับว่าเขาไปอยู่ที่ห้างแล้วนะครับ
อา
เพราะฉะนั้นต้องอยู่ใน scope บริเวณ
อืม
นะครับ แต่ว่าพอเราขยายความออกมานะครับ ไปยังสถานที่อื่นๆนะครับ ก็แล้วแต่สถานที่เลย
อือฮึ
บางสถานที่จองข้ามวันข้ามเดือนก็มี
อืม
อืม
ตอนนี้ครับก็จองจากที่บ้านได้เลย
ค่ะ ได้ยินว่ามีรับจองคิวเข้าอุทยาน
อืม
ใช่
ด้วยใช่ไหมคะไปเที่ยวตามสถานที่ต่าง
อุทยานแห่งชาติครับ ใช่เลยครับ
อุ๊ยเขาฮิตกันมากตอนนี้ก็ต้องไปไปไหว้อะนะคะ
ๆอ๋อ
ใช่ครับ
อุทยานแห่งชาติ
ค่ะ
ถ้ำนาคา
เอ่อ ถ้ำนาค
ถ้ำนาค
ครับ
า
า
แล้วแอปจองคิวของถ้ำนาคานี่ตอนนี้เป็นไงคะมีคิวว่างไหมคะ
เอ่อวันใหม่เนี่ยจะขึ้นทุกๆเที่ยงคืนนะครับยี่สิบวินาทีเต็ม
อ๋อ
ที่คนที่เขาไปไปกันนี่คือเขาจองกันล่วงหน้า
ใช่ครับแล้วก็จะบอกว่าพอขึ้นปุ๊บยี่สิบวินาทีเท่านั้นแหละครับเต็ม
เหรอ แล้วพี่ walk in ได้ไหมจากไม่ได้ไม่ไม่ไม่ไปกับ
อ๋อ เออเออ
QueQ ล่ะไป walk in เข้าได้ไหม
ที่ฮอตฮิตมากๆแบบถ้ำนาคาครับต้องใช้แอปพลิเคชันร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ค่ะ เขาไม่ให้เข้า
โอ้โ
อ่า
ต้องจองก่อนเออ
หโอ้ต้องบอกว่าอันนี้นี่เป็นเป็นการเปิดโลกเราเลยเนาะ
ค่ะค่ะ
เราก็ไม่รู้มีมีไปต่างประเทศอะไรอย่างนี้มีไหมคะ
ก็จริงๆเรา target ว่าไปต่างประเทศนะครับไปเปิดบริษัทมาเรียบร้อยที่ไต้หวันญี่ปุ่นมาเลเซียมาเลเซียเนี่ยมีร้านดังๆใช้เยอะเลย
ว้าว โอ้โห
แต่เริ่มต้นด้วยร้านอาหารครับพอโควิดมาปุ๊บก็เหมือนที่ไทยครับโดนล็อกดาวน์ปุ๊บก็ไม่มีคงไม่มีคิวไม่มีอะไรทั้งสิ้นเพราะฉะนั้นเราก็ชะลอ
ค่ะ ค่ะ เสร็จ ไม่ได้ไป
อืม
ในต่างประเทศ นะครับแล้วก็มาโฟกัสที่ประเทศเราก่อนนะครับ
อืม
ก็คือต่อไปในอนาคตจะมีจองคิวจากประเทศเราไปประเทศเขา
ค่ะ
จองคิวจากเขามาหาเรา
อ่า
อ๋อมี
อ๋อ
โอ้
inbound outbound อะไรกันไปอย่างนี้เขาเรียกว่าเป็นเป็นสตาร์ทอัพใช่ไหมคะ
อ๋อ ค่ะ
ถูกเลยครับ
สตาร์ทอัพ
สตาร์ทอัพนี่มันอธิบายความได้ไหมคะสตาร์ทอัพกับ เอส เอ็ม อี อะไรมันต่างกันยังไงคะ
ผมเล่าอย่างนี้ครับ จริงๆแล้วมันไม่ได้มีความถูกผิดว่าจะเป็นสตาร์ทอัพหรือ เอส เอ็ม อี เอาจริงๆ ตอนนี้ก็ยังไม่มีสตาร์ทอัพที่สามารถเติบโตไปแล้วไปเข้าตลาดหุ้นไทยได้เลย
อ่า
แต่ว่าก็เริ่มมีสตาร์ทอัพที่เราเอ่อเห็นว่าเป็นยูนิคอร์นแล้วนะครับ อย่างเช่น Bitkub อย่างเงี้ยตัวล่าสุดนะ Flash อย่างเงี้ยมีมูลค่าเป็นพันล้านเหรียญโดยที่ยังไม่ต้องเข้าตลาดหลักทรัพย์ จริงๆแล้วแนวคิดมันต่างกันบางอย่างแค่นั้นเองนะครับ เป็นวิธีคิดแบบสตาร์ทอัพที่ไม่เหมือน เอส เอ็ม อี ก็คือคำว่าเอ่อ repeatability นะครับและ scalability ถ้าแปลเป็นภาษาไทยก็คือความสามารถในการเติบโตแล้วก็ใช้ซ้ำ ยกตัวอย่างถ้าผม ทำ solution
ค่ะ
สำหรับอุทยานนะครับ แล้วผมต้องไปตั้งตู้ขายตั๋ว
ค่ะ
หรือรับจองคิวที่แต่ละอุทยานกว่าจะครบ หนึ่งร้อยห้าสิบห้า อุทยานทั่วประเทศนะครับ
อือฮะ
มันต้องใช้เวลานานมากแต่ระบบของอุทยานเนี่ยเราสามารถขึ้นได้ภายในแบบ
อืม
สอง อาทิตย์ เพราะว่าเราเอาเทคโนโลยีมาแทนที่
ตู้พวกเรา
วิธีคิด แบบนี้
อืม
เพราะฉะนั้นไอ้การใช้เทคโนโลยีเข้ามาโดยใช้ mobile ที่ทุกคนมีอยู่แล้ว
ค่ะ
สร้างแอปพลิเคชันขึ้น store ได้นะครับ
ค่ะ
มันมีสิ่งที่เรียกว่า scalability คือขยายความได้ทั่วประเทศ
อ๋
อืม
นะแต่ทีนี้ไอ้หัวใจมันอยู่ที่อีกคำหนึ่งครับ
ออืม อืม
การใช้ซ้ำ ใช้ซ้ำเนี่ยหมายความว่าไม่ใช่ว่าเอ่อพอไปทำให้หนึ่งอุทยานเสร็จใช่ไหมครับ ขยายไปที่อุทยานสอง สาม สี่ เราต้องเราต้องเขียนโปรแกรมใหม่ทุกอุทยาน
อืม
อย่างเงี้ยไม่มีการใช้ซ้ำ
อืมเข้าใจ
พอเราทำระบบขึ้นมา
ค่ะ
แล้วมันสามารถที่จะ copy ตัวเองไปกี่อุทยานก็ได้อย่างเงี้ย
อ่า
นี่คือ repeatability ทำให้ต้นทุนของสตาร์ทอัพเนี่ย
เหมือนกัน อ่า
มันต่ำ
ต่ำโอเคเข้าใจ
มันต่ำ พอต่ำปุ๊บเนี่ยมันก็เลยเป็นธุรกิจที่เอ้ยมีแนวโน้มที่มันจะขยายตัวได้ไวๆ
อืม
พอมีแนวโน้มจะขยายขยายตัวได้ไวๆเนี่ย มันก็จะมีอีกเกมหนึ่งมาคู่ขนานกันก็คือเกมของการลงทุน ถ้า เอส เอ็ม อี เนี่ยจะไปหาเงินมาลงทุนต้องไปธนาคารใช่ไหม
อืมต้องไประดมทุน
แต่ว่าพอเป็นสตาร์ทอัพอะครับมันระดมทุนกันตั้งแต่ early stage เพราะว่ามีกลุ่มของ venture capital กลุ่มของ angel investor ที่กล้าเสี่ยง มาลงทุนตัวเนี้ยแลกหุ้นไปแล้วเอ้ยเดี๋ยวสตาร์ทอัพตัวเนี้ยมันสามารถสเกลได้แบบทั่วประเทศหรือออกไปต่างประเทศได้
อืม อืม
QueQ เนี่ยถือว่าเป็นแบบ wave ประมาณ สองถึงสาม นะครับเริ่มต้นประมาณ
ค่ะ
เจ็ด ปีที่แล้วครับ
ไอเดียนี่มาจากน้องโจ้เลยไหมคะ
ใช่ไอเดียมาจากผมไปต่อคิวธนาคารครับ
มันก็ตอบโจทย์ในสิ่งที่เราหงุดหงิด
ใช
สิ่งที่เรารู้สึกเป็นปัญหา
่ ค่ะ
ได้คุยกับน้องโจ้นะคะได้เข้าใจเรื่องอะไรเยอะแยะมากขึ้นแล้วก็
อ๋อได้ความรู้มาก
เราเชื่อว่าสิ่งที่เราได้บอกต่อทุกๆคนนะคะคนไทยเราถ้าเกิดว่าเราไปโหลดแอปนี้เอามันโหลดฟรีอยู่แล้วอันที่หนึ่ง
ค่ะ
อันที่สองคือมันช่วยให้คุณภาพชีวิตเราดีขึ้นนะคะยังไงวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณน้องโจ้มากที่ให้สิ่งดีๆไม่ใช่เฉพาะกับคุณผู้ชมนะ
ใช่ ค่ะ
คือมันเป็นแนวทางใหม่ปูให้กับประเทศไทยเราได้ก้าวหน้ามากยิ่งยิ่งขึ้นด้วยขอบคุณมากๆเลยค่
ค่ะ
ครับ
ขอบคุณ
ะ
ยินดีเลยครับครับขอบคุณครับ
มากค่ะ
จริงๆตอนแรกก็ตั้งเป้าหมายว่าจะซื้อบ้านแบบว่าเป็นกลุ่มแล้ว
เออ
รวมกัน
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยเคยเคย
ค่ะ
แล้วปรากฏว่า
ตั้งไว้ไม่สำเร็จ
สวัสดีค่
สวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ะ พี่โยทัศวรรณ
ใช่ค่ะ
เขาตื่นตะลึงกันว่าทำไมพี่ทำไมเรียกพี่พี่โยเขาเรียกกันอโยอโย
เขาเรียกอโยกันทั้งประเทศ
แต่ดูหน้าแล้วก็เรียกพี่ได้ไม่ว่ากัน เดี๋ยวก่อนค่ะพี่โยก๊วนยูทูบเบอร์พี่โยเนี่ยเขาชื่อแก๊งอะไรกันนะฮะ
ค่ะ แก๊งนางพญา
โอ้โห
ตายแล้วโทษพระเครื่องหรืออะไรฮะ
ไม่ใช่จริงๆ เขาบอกว่าคนนี่นี่คนดูนะเออแฟนคลับนะ
แก๊งนางพญาอ่าฮะ
แฟนคลับเขาบอกว่า เขามีแก๊งนางฟ้าใช่ไหม แต่พวกคุณเนี่ยมันแก๊งนางพญา
อ๋อใหญ่กว่า
ใช่
ยิ่งใหญ่กว่ามากมีสมาชิกกี่ท่านคะ
รุ่นใหญ่สุดเลยเออ
โอ้หลายคนค่ะแล้วก็
นางพญา หลายเลยใช่ไหมคะ
คบกันมานานมาก
อ๋อ
ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบปีอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะ
แล้วไม่มีใครจากไปด้วยนะ
ใช่
อยู่กันเหนียวแน่นจริงๆ
อยู่กันเหนียวแน่นกิจจริงๆตอนแรกก็ตั้งเป้าหมายว่าจะซื้อบ้านแบบว่าเป็นกลุ่มแล้ว
เออ
รวมกัน
อยู่ด้วยกันอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เคยเคยตั้งไว้
แล้วปรากฏว่า
ไม่สำเร็จ
ใช่แต่ละกลุ่มที่สนิทกันจะเป็นอย่างเงี้ย
ใช่ใช่
ไม่สำเร็จใช่ไหมฮะ
แต่ไม่สำเร็จหรอกค่ะ
หนูจะได้ไม่ต้องไปหาที่แล้ว
เออ แล้วพี่ท็อปมีแก๊งบ้างไหมคะ
ใช่ค่ะ
อุ้ยแก๊งพี่ก็
โอ้นี่ก็เหนียวแน่น
เหนียวเหมือนกัน
พี่ก้อง
น่ารัก
ผัดไทยก้องผัดไทยชุ
พี่ผัดไทย
จี
จี
อ่า
เออ
โอ้เยอะฮะโอ้ยแก๊งนี้ก็
เอา
ถ้ากล้องอ่ะถามเขาบอกว่าเออไม่ต้องถามชื่อแก๊งอ่ะเขาชอบพูดคำว่าอะไรรู้ไหมเธอเวลาเราเตือนอะไรเขาบอกไม่ฉันเนี่ย never die
โอ้
โอ
เราก็เลยข้อเป็นใช้มาเป็นแก๊ง never
แก๊ง Never
Never
die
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 ไม่ตายสักที
เออ
ก็มีแต่ว่ายังไม่ได้ทำยูทูบเบอร์เป็นก๊วนอย่างนี้นะเขาแฮชแท็กเก๋มากบ้านเพื่อนเดือนละครั้ง
ค่ะ เออ
แต่ว่ามันก็เป็นตามคำเรียกร้องของแฟนคลับว่าให้ไปพอเราไปบ้านนี้เขาบอกไปบ้านคนนั้นสิไปบ้านคนนี้สิไปบ้านคนนี้ก็เลยเอางี้เลยกันเดี๋ยวเราจะมีบ้านเพื่อนเดือนละครั้ง
ค่ะ อ่
อืม
อืม
าไปผิดค่ะ
ไปมาแล้วกี่หลังฮะ
ไปมาเยอะแล้วก็ก็เกือบจะครบแล้วเนี่ยเหลือบ้านอรสาเนี่ยยังไม่ได้ไป
เออ
แล้วเริ่มมีโปรแกรมว่าจะไปบ้านใครอะไรยังไงอีกไหมฮะต่างจังหวัด
จะไปบ้านคุณอรสาก่อนค่ะ แล้วก็ถ้าต่างจังหวัดเนี่ยจะไปบ้านคุณกอบสุขที่เขาใหญ่
อ๋อ
อืม
อ่าใช่
แต่เวลาไปทัวร์ตามบ้านเพื่อนมีเอาเคล็ดลับความตึงของเราไปไปแจกจ่ายเพื่อนไหมฮะ
ใช่สิ ก็ทุกคนบอกว่าเฮ้ยทำไมทาริกาคือก้อยกับโยเนี่ยทำไมมันสวยขึ้นสวยขึ้น
ค่ะ
เออ
วะ
จริงอ่ะ
ใช่
คู่นี้นะ
ผิวหน้าดีมาก
ตอนแรกเนี่ยก้อยเขานำหน้าไปก่อน เพราะตัวเองเนี่ยเป็นคนที่ไม่ดูแลตัวเอง
ค่ะ
เป็นคนที่คิดว่าแก่แล้วอะปล่อยมันไปตามวัย
ค่ะ ค่ะ
แก่แล้วจะไปสวยให้ใครดู
อ๋อ
จนวันหนึ่งมาสังเกตหน้าตัวเอง
ค่ะ
เอ้ยมันรู้สึกหน้าแห้ง มีริ้วรอยตามหน้าผาก หางตาก็มากขึ้น
ค่ะ
ใต้ตาก็มีหนวดแมวก็มีกลุ้มใจทำยังไงดี เพื่อนเราเนี่ยแหละก้อยทาริกาทำไมมันดูหน้าตาผ่องใสผิวพรรณดูดีขึ้นจังเลย
เออเออ
อืม
ก้อยก็บอกนี่เลย Promise เป็นครีมสำหรับคนวัยเราโดยเฉพาะ
อืม
ครีมมันก็จะเป็นสีขาวๆนะคะ ไม่เหนียวเลย
ค่ะ
ลองทาดูก็ซึมเร็วมากเลย ที่สำคัญชอบมากที่สุดคือตัวเดียวจบ
ค่ะ
ลองใช้วันแรกแล้วรุ่งเช้าขึ้นมาไม่แพ้
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าหน้าเนี่ยชุ่มชื้นขึ้น ก็เลยตัดสินใจใช้ต่อเนื่องมาสักระยะหนึ่ง ไอ้หน้าแห้งที่เราเคยประสบเนี่ยมันไม่แห้งอีก ทั้งหน้าผากตีนกาใต้ตาล่องแก้มเนี่ยมันแลดูตื้นขึ้นนะคะ ดูผ่องขึ้น วันนี้นะคะ โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at promise ให้ ห้าสิบ สาย คุณจะได้ครีมไป สอง กระปุก ยังไม่พอนะคะ แถมฟรีให้อีก สาม ชิ้น โฟมล้างหน้า ครีมกันแดด แล้วก็กระเป๋าเครื่องสำอางน่ารักน่ารัก ห้า ชิ้น ปกติเนี่ย เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ
ค่ะ
ไม่ต้องจ่ายจ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ คุ้มมาก โทรไปที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ห้า ชิ้น จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบลูกค้าวัยเราเนี่ยแหละค่ะ
อ่า
เขาดูแล้วเขาก็ใช้ตามเรา
ค่ะ
เขาใช้แล้วดูดี ดูสดใสขึ้น
แค่ห้าสิบสายเองเหรอคะปิ่นว่าไม่พอแน่ๆเลยค่ะอาโย
ไม่พอแล้วใช่ไหมอายุให้อีก ห้าสิบสาย
โอ้โ
โอ้โห
อ่า
ห ไม่เชื่อ
ป๋ามาก
รีบโทรมาเลยค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด หรือ ไลน์ at promise ทั้งหมด ห้า ชิ้นปกติ เก้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ จ่ายเพียง สองพันหกร้อยเก้าสิบ เงินไม่พร้อมไม่เป็นไรค่ะ โทรมาจองสิทธิ์ไว้ได้เลยที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ ส่งฟรีรูดบัตร หรือเก็บเงินปลายทางก็ได้ค่ะ โทรมาเอาสิทธิ์ไว้ก่อนเลยอย่าให้เสียสิทธิ์ที่ หนึ่งห้าเจ็ดเจ็ด ค่ะ
วันนี้ต้องขอบคุณอาโยมาก ๆ เลยนะค
ค่ะ
ค่ะ
ะขอบคุณ
ขอบคุณค่ะ
ขอบพระคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ะ ค่ะแล้วก็ต้องขอขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆจากมิลินและก็มิจจี้ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ฝากรายการเราด้วยนะคะ ทุกวันเสาร์เวลา หกนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามี ไอ จี ด้วยค่ะ เข้าไปดูกันได้นะคะ ทักทายกันได้ที่ Guts Channel ค่ะ วันนี้เราลากันไปก่อนเนาะสวัสดี
ค่ะสวัสดี
สวัสดีค่ะสวัสดี
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่
ค่ะ
ค่ะ
ะ